รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเกมโชว์ที่แจกรถยนต์มากที่สุดในประเทศไทยครับและนี่คือเกมแจกรถ Presented by Mitsubishi Motors
Mitsubishi Mirage เป็นตัวเองไปให้สุด Mitsubishi Attrage ชีวิตธรรมดาไม่เป็น New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ New Mitsubishi Triton Athlete เหนือชั้นสายพันธุ์สปอร์ต Mitsubishi Pajero Sport Elite Edition ที่สุดแห่งยนตรกรรมเหนือระดับ พร้อมเทคโนโลยีอัจฉริยะ
เอาล่ะสาวๆแสดงความยินดีกับการป้องกันแชมป์2สมัยนะครับและโอกาสในการเลือกกุญแจของคุณก็กลับมาอีกครั้ง และกุญแจดอกที่ใช่จะอยู่ใน5ตัวเลือกดังต่อไปนี้เริ่มต้นจาก Tesco Lotus น้ำยาปรับผ้านุ่มไฮยีนน้ำดื่มสปริงเกิลกาแฟเขาช่องและเครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์เอาตำแหน่งมาก่อนครับ
ไดกิน
เครื่องปรับอากาศไดกินอินเวอร์เตอร์ครับมีกุญแจดอกที่1ดอกที่2ดอกที่3
สามสามเหมือนเดิมค่ะ
กุญแจดอกที่3ครับ
อืม
เอาละตอนนี้คุณมีกุญแจ2ดอกแล้วซึ่งคุณอาจจะเจอดอกที่ใช่แล้วก็ได้ถ้าคุณมั่นใจแบบนั้นสตาร์ทเลยครับ ถ้าทำสำเร็จ Mitsubishi Attrage จะเป็นของคุณแต่ถ้าเกิดคุณยังไม่มั่นใจ อยากจะสะสมกุญแจ ไปเรื่อยๆ ก็แค่เล่นต่อเอาไงดีครับระหว่างสตาร์ทเลยหรือเล่นต่อครับ
เล่นต่อ
เล่นต่อเลยนะครับลุยกันต่อเลยนะครับ นี่คือการป้องกันแชมป์สมัยที่3ของคุณและผมบอกแล้วว่าผู้ท้าชิงแต่ละทีมเนี่ยเขาก็เตรียมตัวมาจัดการกับคุณแบบเต็มที่เลยฮะทีมนี้ไม่ธรรมดานะฮะคนหนึ่งเป็นทั้งโอ้โหสุดยอดนักแสดงสุดยอดพิธีกรนะครับอีกคนหนึ่งก็เป็นนักแสดง ในช่อง3ของเรานี่แหละฮะพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่อ้นโอเคและพี่ป๊อกนะฮะ
สวัสดีครับผม
โอ้โหมา โอ้โห ตายแล้วนม มา คุณนะ
เอาละ
ภาพที่คุณเห็น
ครับผม
ภาพที่ผมเห็นดูน่ากลัวมาก คุณดูพุ่งเข้ามา
ครับผม
ไม่ผมก็ให้เกียรติผู้ร่วมแข่งขัน
พุ่งเข้ามาจู่โจมคู่ต่อสู้ของคุณทันที
ผมไม่ได้ท้าพี่เลย
โอเค
ไม่ทำ
ครับผม
แต่ที่แน่ๆผมบอกก่อนเลยว่าสำหรับทีมแชมป์นะครับถ้าคุณป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะครับ คูปองเติมน้ำมันฟรีจำนวน 2,000 บาทใบที่ 3 จากสถานีบริการน้ำมัน PT สะสมไว้ก่อนเลยนะฮะ แต่ถ้าเกิดพี่อ้นกับพี่ป๊อกล้มแชมป์สำเร็จนะครับอามีตรอนจะมอบนาฬิกาอามีตรอนมูลค่ารวม 9,980 บาท นี่คือนาฬิกาแบรนด์ดังจากประเทศสหรัฐอเมริกา มีมานานกว่า 63 ปีแล้วนะครับ นาฬิกาภายใต้แบรนด์อามีตรอนทุกเรือนนี้ต้องมีสไตล์และทุกคนสามารถสวมใส่ได้ด้วยราคาที่น่าดึงดูดใจนะครับเหมาะกับทุกเพศทุกวัยเลย
ครับ
และที่สำคัญวันนี้อามีตรอนมาพร้อมกับความสง่างามด้วยเซรามิกสีดำแล้วก็เพิ่มความระยิบระยับเป็นคริสตัลจากชวาลอฟสกี้รับไปเลยถ้าล้มแชมป์สำเร็จนะฮะแต่ถ้าไม่สำเร็จแล้วก็ของรางวัลชุดนี้เป็นของคุณผู้ชมที่ดูใน
ครับ
Facebook Fanpage เกมแจกรถทันทีอ่ะแชมป์ มีอะไรจะบอกหนุ่มๆหน่อยไหมครับ
อ่อนให้หนูเถอะ
นั่นไง อย่านะอย่านะจนนี้พี่เลิกกับเมียมาด้วยนะ พี่พร้อมบวกทุกคนนะตอนนี้พี่บอกไว้ก่อนนะอย่าทำอย่างนี้นะบอกไว้ก่อนนะ
พี่อ้นพี่ป๊อกว่ายังไงฮะแชมป์ก็บอกว่าอ่อนให้หนูเถอะ
พี่ไม่ต้องมองผมพี่
ก็แหมผมก็เป็นคน
ครับ
โอเค เพราะนั้นคำถามข้อที่1ครับ
ยอมให้หนูเลยไม่ต้องเล่นแล้ว
ข้อที่1นะครับ6ตัวเลือกมาเลยครับโบและทีมแชมป์จะได้สลับคู่แรกก่อนครับ
เอา1กับ6ค่ะ
1กับ6สลับมา โอเคพี่อ้นพี่ป๊อกครับ สลับ1คู่ครับ
พี่อ้นเชิญก่อนเลยครับพี่อ้น
6กับ 1
6 กับ 2 ครับ
6กับ2สลับกันเอาละคำถามในข้อแรกผมจะให้แนวทางให้พวกคุณได้วิเคราะห์กันก่อนเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรโบโบ เอาละ เราจะพูดถึง สินค้าจากแบรนด์ดังที่ชื่อว่าโซนี่
โอเค
เราจะมาดูลำดับของสินค้าแต่ละตัวภายใต้แบรนด์โซนี่ ว่าอันไหนผลิตก่อนผลิตหลังกันคำถามครับ โซนี่ผลิตสินค้าอะไรก่อนกัน
โอ้โห
จะมีมา2ภาพนะครับ
มากัน
เลือกกดไฟด้านที่ผลิตก่อนนะครับโอเคมือแนบลำตัวไว้นะฮะ พี่อ้นพี่ป๊อกครับมือลงข้างล่างนะครับ fair play นะครับ เราแข่งกันระบบ3คะแนน3ข้อใครได้2คะแนน2ข้อก่อนเป็นแชมป์ทันทีนะครับในแต่ละ1ข้อจะมี3แต้มย่อยใครได้3แต้มได้ข้อนั้นไประหว่าง วิทยุนะครับเจอกับ โทรศัพท์มือถือครับโอเคเอาละฮะแชมป์ตอบโทรศัพท์มือถือก่อนนะฮะต้องลุ้นไหมข้อนี้
ถูกไหมคะ หนูตอบถูกไหมคะ
ไม่รู้ไม่บอก
ไม่น่าจะต้องลุ้นแล้วฮะเพราะมันผิดฮะโอเควิทยุมาก่อนนะครับ
วิทยุเก่า
แปลว่าเราได้คะแนนใช่ไหม
มือถือนี่เพิ่งมาหลังๆเลยนะฮะ
ใช่เพราะเราคิดถึงวิทยุตอนแรก
โอนแต้มให้ทีมแชมป์ไปเลย1แต้มนะฮะ
ขอบคุณมากนะครับ
โอเค
เฮ้ยเบาเบาพ่อโอ้โห
นะครับแหม
ผมเป็นคนมีมารยาทไง
โอ้โหใจเย็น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 
อะไรนะ
มารยาทของคุณต้องอยู่ไม่เกินเส้นนี้นะฮะ
โอเคฮะ
พุ่งไปฝั่งนู้นตลอด
ฮัลโหล
เอาล่ะเพราะนั้นไปกันต่อเลยนะฮะ เมื่อกี้โอนแต้มให้ผู้ท้าชิงไปแล้ว1แต้มตอบผิดโอนแต้มให้อีกฝั่งตอบถูกเก็บแต้มไว้เองนะครับเพราะนั้นตั้งใจให้ดีมือแนบลำตัวนะครับระหว่างโทรศัพท์มือถือเจอกับ
มือต้องอยู่ตรงไหน ถ้าลำตัว
เครื่องเล่นเพลงแบบพกพาครับโอเค เอาล่ะตอนนี้ทีมแชมป์ได้ตอบก่อนนะฮะเครื่องเล่นเพลงแบบพกพามั่นใจว่ามาก่อนมือถือแน่นอน
มั่นใจค่ะ
มันเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ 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 ถูกค่ะ
ถูกต้องนะครับโอเคเครื่องเล่นเพลงแบบพกพามาก่อนนะฮะอ่ะไปกันต่อ เราจะมาดูกันต่อว่าโซนี่ผลิตสินค้าอะไรก่อนนะครับระหว่างเครื่องเล่นเพลงแบบพกพาเจอกับ เครื่องเล่นแผ่นซีดีครับโอเค เอาล่ะตอนนี้ทีมแชมป์ได้ตอบก่อนนะครับแล้วมั่นใจว่าเครื่องเล่นเพลงแบบพกพามาก่อน
เขากดเร็วมาก กดเร็วมาก
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจค่ะ
และมัน
ถูกค่ะ
เป็น คำตอบที่
ถูกค่ะ
ยังไงเฟิร์น
ถูก
มัน
ถูก
เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมโอเค
ผิดไปเถอะ ผิดไปเถอะ
เครื่องเล่นเพลงแบบพกพา
กดเร็วมาก
ทำไมมืออยู่ตรงไหนกันทำไมกดเร็วจังเลย
ทำไมมือเร็วมากเลย
มาก่อนเครื่องเล่นซีดีนะฮะโอเคพอนั้นตั้งใจดีนะครับไปกันต่อ แชมป์ต้องการอีกแต้มเดียวเพื่อขึ้นนำ 1-0 เลยนะฮะ เครื่องเล่นแผ่นซีดี เจอกับ กล้องวิดีโอครับโอเคเอาละทีนี้
แผ่นซีดี
ใครได้เนี่ย
ทีมผู้ท้าชิงได้ตอบก่อนคิดว่าเครื่องเล่นแผ่นซีดีมาก่อนกล้องวิดีโอ
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
มั่นใจนะฮะ
ไม่มั่นใจเลยครับ
ไม่มั่นใจนะพี่อ้นมั่นใจไหม
ไม่มั่นใจเลย มือมันลั่นพี่ผมขอโทษมือมันลั่นเอง
ผมมาคิดถึงกล้องวิดีโอแต่ก็ไม่แน่ใจนะ
โอเค
Yes
และเครื่องเล่นแผ่นซีดีมัน เป็น คำตอบที่ ยังไง ที่ยังไง
ผิด
ที่ยังไง
ผิด
มันผิดฮะโอเคกล้องวิดีโอมาก่อน
มือผมมันลั่นผมขอโทษพี่
เทคโนโลยีซีดีมาทีหลังเพราะนั้นโอนแต้มให้กับแชมป์แชมป์มีครบ3แต้มนำไปก่อน1ข้อครับผม 1-0 ในข้อแรกครับผม
ยินดีด้วยนะครับ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วใจเย็น
เอางี้พี่อ้นพี่ป๊อก
พี่ผมเป็นคนมีมารยาทเข้าใจไหมครับ
ครับผมใช่ฮะ
ครับผม
ผมคนมีมารยาท
แต่ตอนนี้ปัญหาของคุณไม่ใช่เรื่องมารยาทแล้วฮะ
คือ
ครับผม
ปัญหาของคุณคือตอนนี้ถ้าเขาได้อีกแต้มเดียวคุณสองคนกลับบ้านเลยนะฮะ
โอเคไม่เล่นแล้วโอเค
เอาใจเย็น
เอา
อย่ามางอนอย่ามางอนโอเคเอาละ
โซนี่ถือว่าเป็นแบรนด์ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อดังของญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันดี ซึ่งมีมานานกว่า 74 ปี ก่อตั้งโดยบริษัทโตเกียวโทรคมนาคมจำกัด เมื่อวันที่ 7 พฤษภาคม ปี 1946 ด้วยทุนเริ่มต้นเพียง 190,000 เยน จนทุกวันนี้โซนี่ก็ได้ผลิตสินค้าออกมามากมาย เริ่มด้วยสินค้าชิ้นแรกของโซนี่จากตัวเลือกทั้งหมดอย่างวิทยุทรานซิสเตอร์ที่ได้ถูกผลิตขึ้นในเดือนกันยายน ปี 1955 โดยคุณมาซารุ อิบุกะ หนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัทโซนี่ ซึ่งถือว่าวิทยุรุ่น TR55 เป็นความสำเร็จในการสร้างวิทยุเครื่องแรกของญี่ปุ่นเลยล่ะค่ะ อีก 5 ปีถัดมาในเดือนพฤษภาคมก็ได้ถือกำเนิด Sony TV8301 โทรทัศน์ทรานซิสเตอร์เครื่องแรกของโลกที่ได้รับการพัฒนาขึ้นจากวิทยุนั่นเองค่ะ ต่อมา Sony ได้ผลิตเครื่องเล่นเพลงแบบพกพา Sony Walkman TPS L2 เป็นรุ่นแรกในปี 1979 ซึ่งผู้คนภายในและภายนอกบริษัทมองว่าการไม่มีฟังก์ชันการบันทึกเสียงจะทำให้ขายไม่ได้ แต่มันกลับประสบความสำเร็จและกลายเป็นที่นิยมไปทั่วโลกเลยค่ะ 2 ปีต่อมาโซนี่ก็ได้ผลิตกล้องวิดีโอ HVC-F1 ด้วยหลอดภาพ MF Trinicon ซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของ Sony ทำให้ได้วิดีโอคุณภาพสูงพร้อมความละเอียดแนวนอน 300 เส้น รูรับแสงขนาดใหญ่ถึง f1.4 และซูม optical สูงสุด 6 เท่าค่ะ และในปี 1982 ก็ได้เปิดตัว Sony CDP 101 ถือเป็นเครื่องเล่นแผ่นซีดีเครื่องแรกของโลก โดยขนาด CD อยู่ที่ 12 เซนติเมตร ซึ่งสัญญาณเพลงได้รับการบันทึกแบบดิจิตอลส่งสัญญาณถึงการกำเนิดของเสียงที่มีความเที่ยงตรงสูง เรียกได้ว่าเป็นการเปิดโลกใหม่ในการฟังแบบดิจิตอลเลยล่ะค่ะ เรื่อยมาจนถึงปี 2001 Sony ได้ร่วมมือกับบริษัทจากประเทศสวีเดน เพื่อผลิตโทรศัพท์มือถือรุ่นแรกขึ้นมา คือ Sony Ericsson C1002S มีความละเอียด 120 x 160 พิกเซล พร้อมทั้งสามารถเปลี่ยนฝาครอบให้เข้ากับผู้ใช้งานได้นั่นเอง
คุณจะต้องตีเสมอในข้อที่ 2 ให้ได้นะฮะ ส่วนแชมป์คุณต้องการอีกข้อเดียวเท่านั้นเพื่อป้องกันแชมป์3สมัยครับ
นี่ลูกพี่ผมเรียกพลังแล้ว
เรียกพลัง
พลังจงสถิตกับพี่อ้น
ถามข้อที่ 2 มาเลยครับ6ตัวเลือกมาครับ แล้วตอนนี้พี่อ้นพี่ป๊อกจะได้สลับ1คู่ก่อนบ้างครับ
ครับผมเป็น2กับ4ครับ
จัด2กับ4มา โอเคน้ำเพชรกับเฟิร์นครับ
เอาเป็น4กับ2
สวนมาเลย4
โอ้นี่ประกาศศึกเขาประกาศศึกกับเราเขาประกาศศึก
อย่าท้าทายอำนาจรัฐลูกเอ้ย
เอาล่ะในข้อนี้
อย่าเล่นกับไฟ
จะจบเกมอะไรหรือไม่แชมป์จะได้2คะแนนแล้วก็ป้องกันแชมป์3สมัยได้หรือไม่หรือผู้ท้าชิงจะต่อลมหายใจตีเสมอมา1เท่าอันนี้ต้องดูกันนะฮะ
ใช้คำว่าต่อลมหายใจ
ในข้อนี้โบโบขอ แนวคำถามหน่อยครับ เอาละทีนี้เราจะมาพูดถึงนักแสดงหญิงในบ้านเรา
ครับ
และจำนวนผลงานภาพยนตร์ของเธอ
โอ้โห
คำถามครับ
ไม่รู้เลย ไม่รู้เลย
คำถามง่ายๆเลยว่านักแสดงหญิงคนไหนแสดงภาพยนตร์มากกว่ากัน เราจะขึ้นภาพนักแสดงหญิง2ภาพ
ภาพยนตร์ไม่ใช่ละ
กดไฟฝั่งที่มีผลงานภาพยนตร์มากกว่า ภาพยนตร์เท่านั้นทุกบทบาทเลยนะครับ
ไม่ใช่ละคร
ภาพยนตร์ไม่ใช่ละครนะครับระหว่าง คุณใบเฟิร์นพิมชนกนะครับมือนะฮะมือแนบลำตัวไว้เจอกับ โอเคคุณนุ่นศิลพันธ์ครับเอาละตอนนี้ทีมแชมป์ได้ตอบก่อนและตอบใบเฟิร์นก่อนมั่นใจไหมฮะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะฮะตอบถูก1แต้มมาก่อนเลยนะฮะใบเฟิร์น
นะ
ใบเฟิร์นเป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
ที่
ถูก
ยังไง
ถูก
ใบเฟิร์น
ถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ถูกต้องครับผม เอาละ
เขาเล่นหนังวัยรุ่นเยอะ
โอเค ทีนี้ทีมผู้ท้าชิงระวังให้ดีนะฮะอีก2แต้มเขาชนะคุณเลยนะฮะ
ครับ
ยื้อไว้ได้นะฮะนุ่นศิรพันธ์เจอกับ โอเคหนูนาหนึ่งธิดาครับเอาล่ะตอนนี้แชมป์ได้ตอบก่อนฮะ หนูนาหนึ่งธิดา
นี่เขาก็แสดงหนัง
มั่นใจไหม
หนังเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ใช่แต่
แต่หนูนา
แต่หนูนาก็เยอะ
เขาเป็นนางเอกอย่างเดียวแต่ว่า
อันนี้เป็นหนังผี
มีจับเวลาไหม
พี่เป็นกดดันขนาดนั้นด้วยโอ้
มั่นใจนะครับ
อันนี้มึงกดใจ
มั่นใจว่าหนูนาหนึ่งธิดา
มึงก็ต้องมั่นใจนะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจนะฮะโอเคหนูนาหนึ่งธิดาเป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ยังไง
ถูก
ค่ะ
มัน
ไม่ตอบโต้หนูเลยอ่ะ
ไม่เพราะไม่มีข้อมูล
ที่ทำไม
ไม่มีข้อมูล
ผมว่าผิด
มันผิดนะฮะ
นั่นไง
นุ่นสุรพันธ์มีผลงานภาพยนตร์มากกว่าโอนแต้มไปกับผู้ท้าชิงไป
จะได้อยู่ด้วยกันนาน
เพราะนั้นพี่อ้นพี่ป๊อกนี่คุณอาจจะแพ้ความเก่าของแชมป์นะฮะตั้งใจให้ดีนะครับ
ไม่ได้แพ้ความเก่าหรอก
ไปต่อครับหนูนาหนึ่งธิดา เจอกับ โฟกัสจิรกุลครับเอาละแชมป์ยังอาศัยความไวได้ตอบก่อนโอเค และเลือกตอบโฟกัสจิรกุลถ้าตอบถูกขึ้นเป็น2แต้มตอบผิดโอนแต้มไปกับผู้ท้าชิงเลยนะครับ
น่าจะต้องโอนนะอันนี้
มั่นใจ
น่าจะต้องโอน
เราลองเขาพลาดอย่างเดียวตอนนี้
เฟิร์นมัน
ถูกก็ได้ค่ะ
เป็น
ถูก
คำตอบที่ ยังไง มันถูกต้องครับผม โฟกัส มีผลงานภาพยนตร์มากกว่าหนูนานะฮะ
มีแค่เรื่องที่
แต่เราเห็น
ตอนนี้พี่อ้นพี่ป๊อกสถานการณ์คือแชมป์ต้องการอีกแต้มเดียว
ครับ
ต้องการอีกแต้มเดียวเท่านั้นชนะ
น้องมือไว้ตรงไหนทำไมถึงกดเร็วจังเลยครับ
มีสี่มือค่ะ
คุณยังไม่ตั้งใจคุณมัวแต่ดูหญิงอ่ะ ตั้งใจให้ดีนะฮะนี่อาจจะเป็นข้อสุดท้ายของคุณนะฮะโฟกัสจิรกุลเจอกับ พลอยเชอร์มานครับโอเค เอาละฮะ
ถูกครับเฉลยมาเลย
ถูก
เฉลยมา
ไม่ต้องลุ้นเลยฮะ
ไม่ต้องลุ้นครับไม่ต้องมาพูดอะไรเลย
มั่นใจ
มั่นใจมาก
แต่ถ้าเกิดผิดโอนแต้มเลยนะฮะ ผิดโอนแต้มเลยนะฮะ นับนิ้วกันดีๆมั่นใจนะพี่อ้น
มั่นใจมากมั่นใจมากครับ
ผมมั่นใจ 99% ถ้าเกิดผมพูดผิดเนี่ย
ถ้าไม่ได้ผมยอมเป็นของน้องเขาเลยอ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ผมยอมให้น้อง
แฟร์เลยแฟร์เลย
เหมือนคุณแก้มเลยเป็นฝ่ายเสียประโยชน์เลยโอเค
ผมยอมเลย
ใช่
พลอยเชอร์มานเป็นคำตอบที่ทำไมพี่อ้น
ถูกแน่นอนครับ
ทำไม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คำตอบที่
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับผม
ขอโทษน้องๆด้วยนะครับที่ไม่ได้หอมแก้มพวกเรา
แต่ที่แน่ๆข้อนี้ยังไม่จบ
ครับ
อีกแต้มเดียวถ้าเกิดคุณได้ไปตีเสมอในข้อ2แล้วลุ้นข้อ3กันแต่ถ้าเกิดข้อนี้เป็นของแชมป์จบเกมเลยนะฮะคุณป้องกันแชมป์3สมัยเลยนะครับมา ดาราหญิงคนไหนเล่นหนังมากกว่ากันครับพลอยเชอร์มานเจอกับ สายป่านครับโอเค เอาละฮะ
ไม่มั่นใจเลย
จบเลยไหมจบเลยไหมข้อนี้พี่อ้นพี่ป๊อก
มาสูสี
สูสี
สูสีนะฮะ
แต่สายป่านก็
โอเค
นี่เยอะ
เอาล่ะข้อนั้น
ก็หนังเยอะกว่า
ถ้าคุณตอบถูกคุณเป็นแชมป์3สมัยทันที ถ้าตอบผิดไปดวลกันต่อข้อ3นะฮะ
ครับ
พลอยเชอร์มานเป็นคำตอบที่ทำไมนะเพชร
ถูกค่ะ
เฟิร์นมาทำไม
ถูก
ค่ะ
เป็น
สายป่านนั่น
ถูกค่ะ
ที่
ถูกถูก
ยังไง
ถูก
มัน
ถูก
มันผิดฮะ สายป่านมากกว่านะครับเอาแล้วเพราะนั้นในข้อที่2เสมอกัน1-1คะแนน
เราไม่ทำอะไรพี่รอเขาพลาดอย่างเดียวเรารอเขาพลาดอย่างเดียว
คุณนี่รอโชคดวงอย่างเดียวเลย
อยากอยู่ด้วยกันนานๆ
รอโชคดวงอย่างเดียว
น้องจริงๆเขาอะไม่ได้ตั้งใจเขาบอกว่าเขาอ่อยให้เราอยากให้เราอยู่กับเขานานๆเขากลัวเขาเหงา
เพราะว่าจังหวะช่วงที่เราเบรกโฆษณาอาจจะมีการแลกไลน์เกิดขึ้นก็ได้เราไม่รู้สิ่งที่เกิดขึ้น
เราหวังตรงนี้ เราไม่ได้หวัง เราหวัง connection
ถูกต้องครับ ทำ connection
ต้องบอกเลยว่าดารานักแสดงสาวบ้านเรา แต่ละคนนอกจากจะสวยแล้วยังมากความสามารถและประสบการณ์ บางคนผ่านการแสดงภาพยนตร์มาตั้งแต่อายุยังน้อย นับรวมผลงานแล้วไม่ต่ำกว่า 20 เรื่องเลยเลยค่ะ เริ่มกันที่คนแรกกับนางเอกตัวเล็กสายติสสุดแนวสายป่านอภิญญา โดยสาวสายป่านเริ่มเข้าวงการจากการเล่นโฆษณา และเป็นที่รู้จักกันอย่างมากในฐานะพิธีกรรายการแนวน่ารักสดใส ก่อนจะได้มีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกชื่อเรื่องพลอย ประกบกับพี่หมิวลลิตา และมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงตอนนี้เล่นหนังมามากถึง 27 เรื่องแล้วค่ะ รองลงมากับตัวแม่ในวงการบันเทิงอย่างสาวพลอยเชอร์มาน หรือคุณมัมของโบโบ หลายคนอาจจะคุ้นชินกับบทบาททางหน้าจอทีวีมากกว่าทางภาพยนตร์ แต่ความจริงแล้วสาวพลอยของเราก็มีผลงานทางภาพยนตร์อยู่มากมาย รวมแล้วมากถึง 21 เรื่องเลยละค่ะ อย่างเรื่องที่ประทับใจโบโบมากๆก็คือเรื่องคิดถึงวิทยานั่นเอง ต่อด้วยนางเอกสาวสุดฮอตของยุคนี้ใบเฟิร์นพิมชนกที่เคยเล่นภาพยนตร์มาตั้งแต่อายุ 11 ปี ก่อนจะมาแจ้งเกิดจากภาพยนตร์รักวัยใสสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก กับบทบาทของน้องน้ำประกบคู่พระเอกสุดหล่อมาริโอเมาเรอร์จากอดีตจนถึงปัจจุบันสาวใบเฟิร์นมีผลงานภาพยนตร์ถึง 17 เรื่องแล้วล่ะค่ะ อีกหนึ่งนักแสดงมากความสามารถที่โบโบชื่นชอบมากๆ คือพี่นุ่นศิรพันธ์ที่ผ่านการแสดงภาพยนตร์มาแล้วถึง 11 เรื่อง โดยสาวนุ่นมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกและถือเป็นผลงานสร้างชื่อคือภาพยนตร์เรื่องเพื่อนสนิท ในบทของดาการดา ที่ทำให้คว้ารางวัลนักแสดงนำหญิงจากเฉลิมไทยอวอร์ดมาครองอีกด้วยค่ะ ไปต่อกับนักแสดงสาวที่เห็นหน้ากันมาตั้งแต่เด็กอย่างสาวโฟกัสจีรกุลที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ผู้คนก็ยังจดจำเธอจากบทบาทของน้อยหน่าสาวผมเปียจากภาพยนตร์เรื่องแฟนฉัน จากตอนนั้นจนถึงตอนนี้สาวโฟกัสก็มีผลงานภาพยนตร์อยู่ที่ 8 เรื่องค่ะ ปิดท้ายด้วยสาวสวยเสียงใสหนูนาหนึ่งธิดาที่มีผลงานการแสดงภาพยนตร์มาแล้ว 4 เรื่อง โดยหนูนาเริ่มมีชื่อเสียงจากการแสดงภาพยนตร์เรื่องกวนมึนโฮ ถึงแม้จะได้รับบทนำเป็นครั้งแรก แต่ก็สามารถคว้ารางวัลสุพรรณหงส์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมไปได้ทำให้มีผลงานอื่นๆ ตามมาอีกมากมายเลยละค่ะ
ไปเลยฮะข้อสุดท้ายครับข้อที่ 3 ครับ ผมตัวเลือกมา และทีมแชมป์จะได้กลับมาสลับหนึ่งคู่ก่อน
2 3 ค่ะ
2 กับ 3 ครับมา โอเคผู้ท้าชิงครับพี่อ้นพี่ป๊อกครับ
เชิญครับ
3 กับ 5 ครับ
จัด 3 กับ 5 มา เราจะลองมาดูแนวคำถามในข้อสุดท้ายกันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับโบโบ เอาละใครที่เข้าครัวข้อนี้น่าจะสบาย
อ้าว
เพราะว่านี่เป็น
กินทุกวัน
เรื่องเกี่ยวกับเครื่องปรุงต่างๆในครัว
ผมเข้าไปคุยอะไรกินในครัว
และลำดับการถือกำเนิดของเครื่องปรุงต่างๆที่อยู่ในครัว คำถามครับผลิตภัณฑ์ปรุงอาหารยี่ห้อใด เก่าแก่กว่ากัน เลือกตอบภาพที่เก่าแก่กว่านะครับอย่าลืมว่าไวและต้องชัวร์มั่วโยนแต้มเลยนะครับระหว่าง ภูเขาทองครับเอาละซอสภูเขาทองเจอกับแม็กกี้ครับโอเคเอาละทีนี้น้ำเพชรเฟิร์นตอบก่อนว่าภูเขาทองน่าจะมา
ทำไมเรากดกันเบาๆแบบติดๆอย่างเงี้ย
มั่นใจนะฮะ
มั่นใจค่ะ
โอเค
น้องเกิดทันเหรอ มั่นใจ
หนูชอบทำอาหารอ่ะ
อ๋อชอบทำอาหารชอบทำอาหารด้วยเหรอครับ ป๊อก
ครับผม
โอเค
มาทิ้งกับข้าว
คุณได้ข้อมูลที่คุณต้องการครบยังฮะ พี่จอยได้ทำงานโอเค และภูเขาทองเป็นตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ถูกค่ะ
เป็นตอบที่
ถูกค่ะ
ที่ยังไงมัน
ถูกค่ะ
มันผิดฮะ แม็กกี้มาก่อนนะครับโอเคผู้ท้าชิงเอาไปก่อนหนึ่งแต้ม นี่คุณกะจะไม่ทำอะไรแล้วดักตบ คะแนนอย่างเดียวเลยใช่ไหมฮะ
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดผมตอบเมื่อกี้ผมก็คิดว่าภูเขาทองเพราะแม็กกี้ดูเป็นชื่อฝรั่งอาจจะมาช่วงหลังๆ
แม็กกี้ของญี่ปุ่นผลิตหรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าผมรู้สึกว่ายาวนานกว่าเกือบ100 ปีนะ
แล้วผมเพิ่งพาคุณได้เลยใช่ไหมข้อนี้
เกือบ
เอาล่ะไปกันต่อนะฮะและแม็กกี้เจอกับ แม่ประนอมครับโอเค เอาละฮะมั่นใจนะทีมแชมป์ ว่าแม่ประนอมมาก่อน
เป็นยายกับแม่ปานี
โอเค
พี่อ้นเชื่อผมนะเราไม่ต้องทำอะไรเลยเดี๋ยวเราชนะแล้ว
จริงเหรอ
จริงพี่เชื่อผมเลย
ตอบมาแล้วแม่ประนอมนะฮะ และมัน เป็นคำตอบที่ทำไม
ถูกค่ะ
มัน
ถูกค่ะ
เป็นคำตอบที่
ถูกค่ะ
ที่
ถูกค่ะ
มันผิดฮะ แม็กกี้มาก่อนแม่ประนอมนะฮะเอาแล้วทีนี้คุณ
ครับผม
อย่างนี้ก็ได้ด้วยอ่ะ โอเค
แน่นอนอยู่แล้ว
ผมภาคภูมิใจ ในความยืนเฉยๆแล้วก็
เป็นผู้ชายเรายืนหล่อๆพอแล้ว
คือถ้าเกิดเราไปต่อสู้เราชนะเขาเนี่ยเขาจะหาเราชนะผู้หญิง
ใช่มันไม่ดี
อันนี้มันไม่ถูกต้อง
ใช่
เราอยู่เฉยๆ
ทั้งหมดนี่ไม่ใช่ความบังเอิญเป็นความตั้งใจใช่แล้ว
เขาจะได้รู้สึกว่า
ตอนนี้คนทั้งประเทศก็กำลังสรรเสริญคุณอยู่ ว่าคุณเล่นได้น่าสนใจมากแต่ทีนี้ทีมแชมป์ระวังให้ดีนะฮะอีกแต้มเดียวเขาแย่งตำแหน่งเลยนะฮะ
โอเค
และระหว่าง แม่ประนอมเจอกับ
แหมอีกแค่แต้มเดียวผู้ท้าชิงจะแย่งตำแหน่งไปได้เหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อไปติดตามต่อพรุ่งนี้ค่ะ
GOBANANAS.